อ้าวลองอะไรเนี่ยลองดูดิของขวัญลองดึงซิเป็นอะไร
อย่าบอกนะว่าตังอ่ะ
ตื่นตื่
ไม่น่ามีว่าตังอ่ะไม่น่ามี
น ตื่ นตื่นตื่
โอ้นั่นไงแม่แล้ว
นเด็ด โอ้ โหยาวจังเลย ค่อยๆดึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องดึงอ่าค่อยๆดึงค่อยๆดึง เออมา
ตายอ่ะ
พี่คิวนั่งฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวเหนือเหนือเหนือพี่คิวนั่งตรงนี้
เร็วก็
เหนือพี่คิวนั่งตรงนี้
แต่เราอยากให้เด็กนั่งตอนนี้
อ่าคุณแม่จะจุดแปะ
เอาปิดเลย
เอ้ยเอ้ย ต้องเคยกินเทียนด้วยจำได้
เท่าไหร่ครับลูก
กาวหัว
โอเคครับ
เรื่องนี้ไม่กินไป
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเด็กๆใจเย็น
ขวบแล้ว ฮะเจ๊พี่คิวครบสิบขวบแล้ว
เด็กๆใจเย็น
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวพี่ก็จะอยู่ป ห้า แถมอีคิวยังมีสิว
อ้าวอ้าวไม่จิบแล้วลูก
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็วันเกิดพี่คิวต่อ
แป๊บนึงครับคุณหมอ
พี่คิวตูอยู่ปุ๊บปุ๊บ
อ้าว
Happy birthday to you ป้าป้า Happy birthday to you ป้าป้า Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ป้าป้า Happy birthday to you ป้าป้า Happy birthday to you ป้าป้า Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. ป้าป้า Happy birthday to you. ป้าป้า Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
ว่า อ่าอธิษฐานก่อนครับอธิษฐาน
ขอให้ถูกหวย ขอให้แข็งแรง ขอให้ถูกหวย
โอ้ผู้ช่วยเยอะผู้ช่วย
พอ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 เดี๋ยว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 คน
ผู้ช่วยเยอะ
ปล่อย
เออ
คือเป่า
โอเค
เอาหมดแล้ว
คน
อ้าวลองอะไรเนี่ยลองดูดิของขวัญลองดึงซิเป็นอะไร
อย่าบอกนะว่าตังอ่ะหาใช่ไม่น่ามีว่าตังอ่ะไม่น่ามี
ตื่นตื่ น ตื่ นตื่นตื่
โอ้นั่นไง
นเด็ด อ่ะดึงดิโอ้ โหยาวจังเลย ค่อยๆดึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องดึง อ่ะค่อยๆดึงค่อยๆดึง ยายให้โยก่อนเด็กนะจ๊ะ
เหมือนเพิ่งมาร้องเพลงเลยเนี่ย
อ่ะอย่าง
อ้าว
เท่ากันยายให้เท่ากัน
ใจมากเลย
เป็นไรครับ เป็นไร
ยาย
นี่
แบงค์อะไร
แล้วลองทำใหม่ครับ
เอ๊ะพี่คิวเขาได้แบงค์ยี่สิบรู้ป่ะเห็นไหมแบงค์ยี่สิบ
ครับเดี๋ยวเรามานับกันนะครับว่าเราได้เงินเท่าไหร่ครับได้มาช่วยพี่ตังหน่อยดิได้เรานับทีละยี่สิบร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยครับไม่ต้องนับ
ร้อยแปดสิบร้อยสองร้อย ร้อยเก้าสิบ
เย้
เย้
วันนี้วันเกิดใครคะ